One two one two สวัสดีครับทุกคนพบกับพี่ปุ้ยนะครับ PeterGBS ที่ Channel PeterGBS นะครับสำหรับคลิปนี้มีน้องๆขอมาให้พี่ปุ้ยสอนเล่นตีคอร์ดจังหวะคันทรี่นะครับแล้ววันนี้พี่ปุ้ยก็เลยจะมาทำคลิปนี้สอนง่ายๆโดยจะอธิบายว่าการที่เราจะเล่นตีจังหวะแบบคันทรี่ยกตัวอย่างเช่นพี่ปุ้ย เล่นเมื่อสักตอนต้นเนี้ยนะครับมันก็คือเอามาจากเพลงนักแสวงหานะครับของพี่ปูนั่นเองนะครับแล้วมันมีมีวิธีการศึกษายังไงแล้วเราจะต้องเข้าใจอะไรบ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปตั้งสายแล้วไปลุยกันเลยครับ โอเคครับสายหนึ่งพี่ปุ้ยตั้งเสียง E ครับ สายสองเสียง B สายสามเสียง G สายสี่เสียง D สายห้าเสียง A และสายหกเสียง E อ่าโอเคครับ โอเคครับผมก่อนอื่นเลยนะครับพี่ปุ้ยก็จะขออธิบายนะครับวิธีการที่เราจะเข้าใจคลิปนี้ก่อนนะครับพี่ปุ้ยจะมี drum beat นะครับแสดงให้ก็คือจะมีเสียงกลองเสียง snare เสียง hi-hat ให้นะครับเพื่อให้น้องๆเห็นภาพมากขึ้นว่าสิ่งที่พี่ปุ้ยกำลังจะสอนเนี่ยน้องๆมีวิธีการที่จะฝึกยังไง ประเด็นแรกสิ่งที่น้องๆควรจะเข้าใจนะครับก็คือในการเล่นคันทรีนะในการเล่นคันทรีก็คือเขาเรียกว่า upbeat หรือจังหวะยกนะครับหลายคนไม่เคยเล่นเพลงอ่ะ กับ metronome หรือฝึกกับไอตัวติ๊กติ๊กตอกตอกเนี่ยนะครับอ่าติ๊กตอกของเรานั่นแหละเราก็จะงงว่าเอ๊ะไอตัว upbeat คือจังหวะอะไรนะครับถ้าน้องๆไปดูตาม metronome ทั่วไปมันจะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ทีนี้ถ้าเกิดว่าพี่ปุ้ย อ่าไม่ให้ ตัว snare กับ hi-hat เนี่ยมันเล่นนะครับพี่ปุ้ยกด play อันนี้คือความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อย beat per minute นะครับ อ่าพี่ปุ้ยลองกด play ดู อ่าน้องๆจะได้ยินเสียง kick drum หรือ bass drum หรือกลองกระเดื่องนั่นเองนะครับมันจะเคาะหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ยกตัวอย่างพี่ปุ้ยตีคอร์ด G นะถ้าเกิดว่าพี่ตีลงอย่างเดียวเนี่ยเราจะได้ยินเสียงเขาเรียก downbeat หรือจังหวะตกนั่นเองสอง สาม สี่เวลาเราเล่น อ่าเนี่ยอันนี้เราเล่น downbeat ปกติ สอง สาม สี่ ที่เราเปลี่ยนคอร์ดสอง สาม สี่ สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันเนี้ยเขาเรียก downbeat นะครับแต่ คันทรี่ เนี่ยนะครับ พี่ปุ้ยมาสังเกตเองนะอันนี้ก็คือช่องอื่นสอนยังไงพี่ไม่รู้นะแต่ด้วยด้วยการสังเกตของพี่เองเนี่ย พี่ปุ้ยพบว่ามันเล่นจังหวะ upbeat ซะส่วนใหญ่นะครับโดยมันจะมี downbeat ด้วยแล้วมันจะมี upbeat ด้วยแล้ววันนี้จะมีเคล็ดลับว่าเราจะเล่นยังไงให้เราเล่นได้ทั้ง downbeat และ upbeat โดยให้มันเกิดความแตกต่างนะครับ วิธีการก็คือ ถ้าน้องถ้าพี่ปุ้ยเปิด snare ปุ๊บน้องๆจะได้ยินจังหวะตก ทีนี้จังหวะ upbeat เนี่ยพี่ปุ้ยจะลองดีดขึ้นดู อ่ะจับคอร์ด G เหมือนเดิมพี่ปุ้ยลองดีดขึ้น อ่าพวกนี้คือสไตล์เลกเก้เนี่ยจะใช้เยอะนะครับ อ่ะเรามาลองเล่นกับ drum beat ดู เห็นไหมครับ มันจะแค่หนึ่งและสองและสาม หนึ่งและสองและสามและสี่และ อ่าอันนี้เขาเรียก upbeat ใช่ไหมครับบางคนสงสัยแล้วมาถึงตัวนี้อ๋อ up มันก็คือจังหวะยกมือนั่นเอง down up down up down up หนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และไปเรื่อยๆแบบนี้เขาเรียก upbeat นะครับถ้าเราดีดตรงจังหวะและเนี่ยคือเรากำลังเล่น upbeat อยู่นะครับหรือจังหวะยกนั่นเอง ทีนี้พอเราเล่นอย่างนี้แล้วถ้าพี่ปุ้ยเล่นจังหวะที่หนึ่งพี่ปุ้ยดีดสายเบส อ่าดีดลงให้มันเกิดสายเสียงเบสก่อน อ่าจังหวะ พี่ปุ้ยเนี่ย นะหนึ่งและสองและมันก็คือการเล่นหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และ สองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และ รถเนี่ยพอน้องๆร้องเพลงเสียงรถไฟกับเสียงใจที่สั่นตามเสียง มันไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ อ่าทีนี้ ถ้าเราเล่นอย่างเงี้ยมันจะไม่มันจะเป็นเหมือนเราศาสตร์คอร์ดธรรมดาใครๆก็เล่นได้ใช่ไหมครับแต่คันทรีเนี่ยมันจะมีความเขาเรียกว่าความกระชับของมัน ความกระชับเกิดจากการที่เวลาพี่ปุ้ยเล่น พี่ปุ้ยจะให้มันมีเสียงแค่ตึกตะตึกตะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการอุดสาย อาจจะมีการยกมือ มือซ้าย กดยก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 พอเรายกปุ๊บเนี่ยเสียงมันจะหายมันจะเกิดความกระชับอันนี้คือต้องฝึกนิดนึงนะครับ อ่า อันนี้คือแบบที่หนึ่งนะครับ ดีดก็คือลงขึ้นลง ทีนี้มันจะมีอีกแบบหนึ่งอ่ะพี่ปุ้ยจะลองสาธิตก่อน เดี๋ยวจะอธิบายว่าเล่นยังไงนะครับ อ่าพี่ปุ้ยเปิด hi-hat ด้วย อ่า one two three four อ่า อันนี้มันจะมันจะเพิ่มความซับซ้อนขึ้นไปอีกนิดหน่อยนะครับ โอเคครับ สักครู่นี้พี่ปุ้ยเล่นยังไงครับ พี่ปุ้ยเล่นลงลงขึ้นลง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 ขึ้นลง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 ขึ้นลงลงลง อ่า ก็คือเราไปจับตาม beat นะครับ ก็คือพี่ปุ้ยเล่นดีดลง แล้วก็พี่ปุ้ยเล่น อ่า ลงขึ้นลง แต่พี่ปุ้ยจะไม่เล่นสายข้างบน พี่ปุ้ยจะมาดีดสายแถวแถวสายสามสายสี่ อ่า สายสามสองหนึ่ง แล้วก็ลง ลง ลงขึ้นลง ลง ลง อ่า แล้วก็เปลี่ยนคอร์ด อ่า แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น คันทรี่ เนี่ยมันเป็น based on upbeat อยู่แล้ว แต่คือเราสามารถใส่ความ อ่า ลูกเล่นเข้าไป ถ้าเราไปสังเกตตอนต้นเพลงของพี่ปูเนี่ยนะครับ จะมีการเล่น แบบนี้ก็ได้นะครับ พี่ปุ้ยเล่น ลง ลงขึ้นลงขึ้นลง ลง ลงขึ้นลงขึ้นลง ลง ลงขึ้นลงขึ้นลง ลง ก็คือลง ลงขึ้นลงขึ้นลง ลง ลงขึ้นลงขึ้นลง ลง เห็นไหมครับ แต่เราจะมาโฟกัสที่จังหวะสายเบส ตึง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  เพื่อให้มันเกิดความแตกต่างนะครับ ในใน pattern การดีด ถ้าเราไปเล่นใน drum drum beat มันจะเป็นอย่างนี้ อ่า อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นให้น้องๆไปทำความเข้าใจในเรื่องของ อ่า rhythm หรือหรือจังหวะนะครับ แล้วก็ให้เราลองใช้เทคนิคที่พี่ปุ้ยอธิบายเนี่ยไปลองฝึกดูนะครับ ก็หวังว่าคงจะทำให้น้องๆทุกคนมีความเข้าใจมากขึ้นในการเล่นจังหวะ คันทรี่ นะครับ สไตล์ พี่ปูพงศิษฐ์นะครับ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก็อยากขอบคุณพี่ปุ้ยก็ง่ายๆครับ แค่คอมเมนต์ว่าขอบคุณใต้คลิปนี้ก็จะเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อไปได้อย่างมากเลยนะครับ ส่วนใครที่เป็นครั้งแรกที่มาชมคลิปนี้ถ้าคิดว่าอยากชมคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้พี่ต้องลาไปแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนสนุกและมีความสุขกับการเล่นกีตาร์ทุกวันครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ